ดราม่าถล่มเจนิตา ใส่ชุดขาวไปงานแต่งหมากคิม โดนจวกแย่งซีนเจ้าสาว วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ้นสุดลงแล้วสำหรับงานฉลองมงคลสมรสหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ เรียกว่าบรรยากาศในงานนั้นทั้งอบอุ่นโรแมนติกและสวยงามราวกับเทพนิยาย ทั้งยังมีพี่น้องเพื่อนในวงการบันเทิงร่วมแสดงความยินดีในงานอย่างคับคั่งทว่ากลายเป็นดราม่าร้อนระอุ เมื่อสาวหมวยสุดเซ็กซี่ เจนิส เจณิสตา ได้โพสต์ภาพไปร่วมแสดงความยินดีในงานแต่งของหมากและคิม พร้อมแนบภาพถ่ายร่วมเฟรมบ่าวสาวสุดน่ารัก แต่งานนี้สาวเจนิสก็แทบจะหักพวงมาลัยหลบไม่ทัน เพราะเจอขบวนรถทัวร์กระหน่ำดราม่าทันที จวกแรง วิจารณ์สับเละ เหตุเพราะสาวเจนิสใส่ชุดสีขาวไปงานแต่ง เจอฟาดแรง แย่งซีนเจ้าสาว งานนี้ไม่ปล่อยให้ดราม่านานค่ะ สาวเจนิสรีบออกมาอัดคลิปวิดีโอชี้แจงทันที พร้อมเขียนข้อความในวิดีโอว่า งานแต่งพี่หมากคิมกูบง เล่าว่ายอมรับผิด เธอจะมาเล่าความโง่ของตัวเองคือ ฉันใส่ชุดสีขาวไปงานแต่งพี่หมากพี่คิม ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างสนั่น บางส่วนมองว่าไม่ควรใส่ชุดสีขาวไปงานแต่ง ควรให้เกียรติเจ้าสาว เพราะเจ้าสาวใส่ชุดสีขาว ควรให้เจ้าสาวโดดเด่นกว่าคนร่วมงานขณะที่บางส่วนก็มีความคิดเห็นว่าคนไม่รู้ไม่ผิด ซึ่งสาวเจนิสก็ไม่รู้และไม่ได้ตั้งใจ โดยหลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่าห้ามใส่ชุดขาวไปงานแต่ง
เธอ ฉันจะมาเล่าความโง่ของตัวเอง คือฉันใส่ชุดขาวไปงานแต่งพี่หมากพี่คิม มึง กูเกิดมาอายุยี่สิบแปดปี ไม่เคยรู้เลยว่าห้ามใส่ชุดสีขาวไปงานแต่ง ตื่นเช้ามากินข้าวกับที่บ้าน พี่น้องก็คือสวดยับ เฮ้ยทำไมใส่ชุดสีขาวไปงานแต่ง ทำแบบนี้ไม่ได้นะ คือพี่ก็เลยบอกว่านี่เวลาแบบใครใส่ชุดขาวมางานแต่งนะ นี่คือแบบนินทาเลยนะ ดูนี่ดิ อะไรอย่างงี้ นี่แล้วแบบฮะ แต่อันเนี้ยที่มาเล่าให้ฟังอ่ะ คือจะมาบอก มันเหมือนเป็นการให้เกียรติคู่บ่าวสาว แต่ก็แค่จะบอกว่าฝากถึงคนไม่รู้ เออ เพราะดิฉันนะไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวฉันแปะภาพขึ้น ให้เธอดู feel ยายนี่ไม่รู้สึกตัวอะไรเลย ยายนี่โง่มาก ยายนี่ก็คือเสนอหน้า ยิ้มแอะแอะ ถ่ายลงถ่ายรูปสลวนเวอร์ เต้นมาในงาน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ